ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธยายพระสูตรเหมือนเช่นทุกวันนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าชีวิตของคนเราบนโลกใบนี้ล้วนแต่เป็นทุกข์แทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะยากดีมีจนร่ำรวยข้นแค้น หาเช้ากินค่ำ อาศัยอยู่ในเมือง อาศัยอยู่ในป่า อาศัยอยู่ในวัง ล้วนแต่มีความทุกข์แทบทั้งสิ้น อริยสัจสี่คือคำตอบให้เราได้ทราบว่าทุกข์คืออะไร อะไรทำให้เกิดทุกข์ ทุกข์จะดับไปได้อย่างไร แล้ววิธีที่จะดับทุกข์แบบไม่เหลือทำอย่างไร เคล็ดลับอยู่ที่การเข้าไปรู้เหตุเกิด เหตุดับ วิธีการของความทุกข์นั่นเอง โดยเข้าไปศึกษาอริยสัจสี่ เราต้องรู้ก่อนว่า อันเนี้ยคือทุกข์ อันเนี้ยคือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ อันเนี้ยทุกข์มันดับได้แบบนี้ อันเนี้ยคือวิธีที่ทำให้ทุกข์ดับไปโดยไม่เหลือ ลองไปฟังพระสูตรกันได้เลยครับ จากหนังสือตามรอยธรรม อริยสัจสี่โดยสังเขป ทรงแสดงด้วยความยึดในขันธ์ห้า ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐมีสี่อย่างเหล่านี้ สี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นห้าอย่าง ห้าอย่างนั้นอะไรเล่า คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือ ตัณหาอันใดนี้ที่เป็นเครื่องนำให้มีการเกิดอีก อันประกอบด้วยความกำหนัด เพราะอำนาจแห่งความเพลิน มักทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ ตัณหาในกาม ตัณหาในความมีความเป็น ตัณหาในความไม่มีไม่เป็น ภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือความดับสนิท เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือของตัณหานั้น ความสละลงเสีย ความสลัดทิ้งไป ความปล่อยวาง ความไม่อาลัยซึ่งตัณหานั่นเอง อันใด ภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความจริงอันประเสริฐ คือความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือหนทางอันประเสริฐ ประกอบด้วยองค์แปดนั่นเอง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การงานชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล คือความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียร เพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้เถิด